สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนการตั้งบวกสามหลักเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมก็คือ มี การ ทด นั่นเองนะครับ อ่า เราจะมาเรียนเรื่องของการบวกสามหลักแบบมีการทดนะครับอ่าเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับตัวแรกโจทย์ข้อแรกนะครับเป็น อ่าสองร้อยสามสิบหกบวกกับหนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าตัวแรกนะครับตัวแรกก็เอามาเหมือนเดิมนะครับลอกมาเขียนห่างๆกันนะครับสองร้อยสามสิบหกนะครับ แล้วก็ บวกเครื่องหมายบวกนะครับลอกมาจากด้านบนนะครับเครื่องหมายบวกบวกกับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับเอาตัวนี้นะครับลอกขึ้นมาเขียนตรงนี้นะครับด้านล่างเหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าที่สำคัญนะครับเขียนให้หลักตรงกันด้วยนะครับอ่าหลักหน่วยก็ตรงกันนะครับหลักสิบก็ตรงกันนะครับหลักร้อยก็ตรงกันนะครับให้ตรงกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับขอเป็นเส้นแทนนิ้วมือแล้วกันนะครับขอเป็นเส้นแทนนิ้วมือนะครับข้างบนนะครับเราต้องเริ่มที่หลักหน่วยก่อนเลยนะครับบวกกันที่หลักหน่วยนะครับอ่ะมันก็จะได้ หกบวกกับเจ็ดนะครับก็เป็นหกเส้นบวกกับเจ็ดเส้นนะครับก็หกก่อน นะครับเป็นหกเส้นก่อนนะครับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็อีกเจ็ดเส้นนั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเราก็เอาเส้นตรงนี้นะครับมารวมกันเลยเส้นตรงนี้มารวมกันที่หลักหน่วยนะครับเส้นด้านบนมารวมกันนะครับอ่ะตัวแรกข้างบนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วนะครับหกต่อมานับรวมด้านล่างนะครับก็เป็นเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนั่นเองนะครับอ่าได้ทั้งหมดสิบสามนะครับ ได้ทั้งหมดสิบสาม เราก็ใส่เลขลงไปนะครับอ่ะเราเขียนก่อนนะครับเป็น สิบสามนะครับ สิบสามอย่างนี้ถูกไหมอ่ะมันก็ต้องเป็นทดเหมือนเดิมนะครับมันก็ต้องเป็นรูปแบบการทดเหมือนเดิมนะครับก็เอา หนึ่งนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับ ขึ้นไปทดด้านบนนะครับขึ้นไปทดด้านบนนะครับก็เป็นทดด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นทดด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะหนึ่งขึ้นไปทดด้านบน โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามารวมกันเลยนะครับเราก็ต้องรวมหลักสิบทั้งหมดนี้เลยนะครับรวมกัน อันดับแรกเราก็เอาสามมาบวกกับสองแล้วก็ทดด้วยหนึ่งนะครับอ่ะ โอเคสามก่อนนะครับสามก่อนนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สองนะครับ หนึ่ง สอง อ่าลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เส้นแล้วก็ สี่ ห้า ห้า เส้นแล้วทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นหกเส้นนั่นเองนะครับก็กลายเป็นหกนะครับก็ใส่เลขหกลงมานะครับอ่า ถัดจากนั้น ถัดจากนั้นนะครับถัดจากนั้นก็จะเป็น อ่าหลักสิบบ้างนะครับหลักสิบนะครับก็จะเป็นสองบวกกับหนึ่งนะครับง่ายมากๆนะครับสองก็คือสองเส้นนะครับ หนึ่ง สองกับอีกหนึ่งเส้นนะครับเอามารวมกันเลยนะครับเอาหลักสิบตรงนี้มารวมกันเลยนะครับอ่ะเป็น หนึ่ง สองแล้วก็สามนั่นเองนะครับก็กลายเป็นได้เป็นเลขที่ สาม นะครับอ่า โอเคข้อนี้นะครับข้อนี้นะครับ ก็กลายเป็น คำตอบนะครับสองร้อยสามสิบหกบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับเป็นสามร้อยหกสิบสามเราก็มาเขียนตอบเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ง่ายสุดๆไปเลยนะครับเป็นสาม หก แล้วก็สามนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่ามี อ่าโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นแบบมีตัวทดนั่นเองนะครับเพิ่มขึ้นคือมีตัวทดนั่นเองนะครับอย่าลืมตัวทดนะครับที่สำคัญ โอเคนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำข้ออื่นด้วยตัวเองนะครับก็คล้ายรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคขอบคุณครับ